วันนี้เราจะมาขัดเคสอิเล็กทรอนิกส์กัน ก่อนอื่นก็ต้องนำอุปกรณ์ต่างๆออกจากเคสก่อน อิเล็กทรอนิกส์เยอะมาก จากนั้นรูดซิปปิดทุกสิ่งอย่าง เขาว่าเป็นเคสกันน้ำนะ มาดูกัน ใส่ผงซักฟอกลงไปครับ ค่อยๆใส่น้ำผสมลงไปแบบนี้ ก็จะใช้แปรงชุบผงซักฟอกตัวนี้ขัดลงไปเลย เขาว่าเป็นเคสกันน้ำแบบนี้ ซักตากเคส ติดตามรับชมทู้ปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ซักตากเคสอิเล็กทรอนิกส์